อ่ะที่ไปไสกันเนี่ย เอานี่ไปไส ไปไสไปไส
ไปเที่ยวเมืองเก่าอยุธยาเมืองเก่าค่ะ
โอ้ยอยุธยามีอยู่ที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ไหม
เที่ยวอยุธยาเมืองเก่าค่ะ
ที่ โอ้สวิตมีอยุธยา อันพวกนี้เดี๋ยวสิไปไสเนี่ย เอา ยันนี้ โอ้ยบัดไหน อาส่งไปทางบ้านเมือง
อ้าวนี่สิบแปดบาทนี่แสนแปดถือว่าทางบ้านบอกเนี่ย
เออ ถือกถือกขอให้ถือกนะ เอ้ตายแล้วเด้อเนี่ย รถไฟมาแล้วไปเที่ยวแล้วเด้อจ้าขึ้นรถไฟอีกแล้วจ้า ไปขึ้นรถไฟอันอพยพพวกอพยพแบบเนี้ย อพยพไปเที่ยว ก็ขึ้นสั้นสองคุณบ่
เหม็นขี้วัวไหม
ว้าย กินอะไรวะเนี่ย โอ้ว่าง ว่างเยอะเลย
เอาจังสี่ดอก
อาเต้นเต้นไหมวันนี้ลง YouTube เต้นไหม
ระวังเขาค่ะระวังเขาเพราะว่าเอาไม่ใช่กบตังมา
ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำ
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้ YouTube เด้อ YouTube
ยกซ้าย
ไม่ไม่ไม่
ยกขวา
ก้มต่ำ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 
อันนี้ YouTube แล้วขณะรอรถไฟค่ะ
มาเร็ว เลี้ยวซ้าย ไม่ไม่ก้มต่ำก่อนแล้วก็ยกซ้ายยกขวาก่อนเอา
อ้าวรอรถไฟรอรถไฟ
หนึ่งสองสามก้มต่ำ
ก้มต่ำ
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 ก้มต่ำ ยกซ้าย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยกขวา ยกซ้าย
มันยอดมาก
ยกขวา ยกซ้าย
ยกขวา
ยกซ้าย
ค่ะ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 
ยกซ้าย
รอรถไฟนะเนี่ยขณะรอรถไฟ
เต็ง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 
ห้องน้ำห้องน้ำบ่เข้าไผออกไผ
ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟอัน อันนี้เป็นสีสีเนาะ ที่นั่งเป็นสีสี เห็นไหม
แล้วเขามาตรวจบัตรแล้วพี่
ตรวจบัตรแล้ว จะเอสานี
มานั่งนี่นั่งนี่
หานั่งพี่ติ ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอแล้วจ้ะ
ไอ้ลูกก้อนจะกดนั่งก็ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเถอะไปใส่เดี๋ยวถ้ากันมาอยู่ใส่เนี่ย
เราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมือเย็นมือเย็น เจ็บมือ เจ็บมือคัก ไม่น่ารู้จักในสะพานสะพาน อ๋อ หนาวคักหนาวแน่ เย็นเย็น เจ็บมือแล้ว เจ็บมือแล้วเจ็บมือแล้วค่ะ ความเย็น มาเที่ยว ให้ยาวิดีโอตัวเดียว <laughs> วิดีโอ จ้าเอ๋ ถ่าแน่ถ่าแน่ ถ่าแน่จ้า รอหน่อยรอหน่อยจ้า โอ้ยหนาวหนาว หนาวคักหนาวแน่ ขนาดไปหิมะมือกับว่าเจ็บป่านนี้นี่เจ็บมือเลย หนาวจนเจ็บมือ โอ้ตายตาย มาเที่ยวอัน Stein am Rhein มาเที่ยวอยุธยาว่าแมนดอกจากขี้ตัว โอ้ยจะเป็นยางไว้ให้เนาะอุ้ยเนาะ หาไทยพันใดเถอะเลย ยางรัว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  มาเที่ยว Stein am Rhein จ้า
มันบ่งามผิดพรนี่มันบ่งามเลยนั่นทางขึ้นข้างนั้นมันเป็นซอกซอยซื่อๆนี่มันบ่งาม
เออ ใช่เหรอคนเนาะ
อันว่าบ่ต้องถ่ายดอกมันบ่งามอันวิวมันบ่งาม
อ่ะ มาเที่ยวเมืองเก่าค่ะเมืองเก่าเป็น บ้านก็สไตล์เก่า โอ้ยมันเป็นวิดีโอตะเนี่ย เป็นวิดีโอจะเอเนาะ ชื่อ โอ้เห็นหน้าเห็นตาแล้วเนาะบัดนี้น้องเจ ถ่ายเอาข้างหลังก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหลังอะ
เปิดอยู่ซุปเปอร์เปิด
อ่า นี่จ้านี่จ้า Stein am Rhein เป็นเมืองเก่าจ้า เมืองเก่าเมืองเก่า บ้านก็ยังเป็นไม้อยู่นะเป็น ไม่ใช่เป็นไม้หรอกข้างนอกเป็น เป็นไม้แต่ว่าข้างในนะเป็นปูนเป็นซีเมนต์เป็นคอนกรีตอยู่ สวย เที่ยวเมืองเก่าเมืองเก่า พาคุปุ๊ก ถ่ายภาพและถ่ายเพียเด้อ
ค่ะ
ชมบ้านเมืองเก่าจ้า Stein am Rhein ชื่อเมืองนี้ ถ้าการนั่งรถไฟมา สองต่อ ชมเมืองเก่าเมืองเก่า โอ้ย แสงอาทิตย์ น้ำเป็นน้ำแข็งเลย น้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งเลย บ้านก็จะเป็นดีไซน์แบบเก่า ดีไซน์แบบเก่าแก่ยัง คงสไตล์ดั้งเดิม สไตล์ดั้งเดิมมีลวดลายภาพ ฝาผนัง โบสถ์ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปครูปุ๊กถ่ายรูปน้องเจ นั่นอ๋อเป็นหุ่นไล่กาเลยนะ หุ่นไล่กา <laughs> อ่ะ
Oh no!
เย็นมากเลย เย็นมากเย็นมาก สวยใช่ไหม ไม่ยิ้มหรอก
ไปสองคนนู้น
เอาเหรอจะถือไหวเหรอนะ
ซื้อไวน์ไปไหน
เป็นไงเจ๊หนาวไหม
หนาวมากค่ะ
เฮ้ยบื้อมือเจ็บหมดแล้ว <laughs> แถว มือเจ็บหมดแล้วนะเจ็บมือแดงหมดแล้วเอาอะไรเนี่ย หมอกหรืออะไรหรือฝน
มันเป็นหิมะที่อยู่บนหลังคาแล้วก็มันร่วงลงมา
อ๋อปลิวลงมาอ๋อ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 
ก็เลยเป็นเกล็ด
โอเค ร้าน ร้านเปิดอยู่วันนี้ อ๋อร้านเทกเอาไว้มากเลยหมา หมาตัวเบ้อเร่อ น้องเจทำอะไรน้องเจ ฮะ
กำลังดูโทรศัพท์
ดูภาพดูภาพเหรอ
โทรศัพท์
หนาวมากใช่ไหม
หนาว
<laughs> คุมหัวแล้ว ทำอะไรจ้าปุ๊ก
ส่งหลุมคน
<laughs> อุ้ยแบตจะหมดเก็บไว้ถ่ายรูป ถึงบ้านมี ไวไฟ ค่อย
เอาทำไม
ส่ง
มันด่า
เอาพวกนี้ที่สีเสือสีคล้ายๆกัน
มันด่าพ่อ
<laughs>
เนี่ยมันด่าพ่อ
โอ้ยเจ็บมือเจ็บมือ เดินลอด ตึกเก่าเนาะพามาชมตึกเก่า ฮะ ระวังลื่นน้ำแข็งเด้อมีเนาะ ถนนละเป็นน้ำแข็ง
อยู่ใน มันเบิดแล้ว
หมดละหมดที่ดูเหรอ เออลิงสวยว่ะลิงสวย
ตาหนักตา
สวยสวยสวยนี่
ไปมามาแบบเต็มเต็มแข็งเลยเหรอ อุ่นอยู่บ่เฮ้ยเกิดตัว
จะเอ๋เออสาวินาเต้นตัวนี้ไหมถ่ายก่อน <laughs> กันแล้วกาย โว้ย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 
เจ็บปวดหนาว
อันนี้
เจ็บเจ็บเจ็บ
ได้ได้ได้คลิปแล้ว อ่ะน้องเจ๊เต้น ถ่ายรูปอีกแล้วเขาจะถ่ายรูปอีกแล้ว เอาถ่ายถ่าย
หนึ่งสองสาม
ว่าตัวกันเป็นตาในนี้นะ
แม่น้ำ ต้นไม้ก็นอนหลับไม่มีใบ สองสามชะ ร้านขายอย่างเนี่ยขายขายอะไรนะ อ๋อขายนาฬิกา
เจ้าผู้ขายโทรศัพท์
ไปถ่ายด้านนู้นเลย
น้ำไหล น้ำสีเขียว
ทำไมติว
ว่างามเนี่ยล่ะห้าสิเอาใส่นี่แหละบ่ว่าใส่จังใด
สวยโบสถ์
ขาบานๆสิเฮามัก
เอาก็มีตัวหนึ่งหมอมันเก่าแล้ว
เออเก่า
เป็นเอามานํจากเมืองไทยขึ้นบ่ได้เอาถิ่มได้ได้นะ
ขาบานๆ
รีไว้
ว่ากันจะกลับบ้านเหรอบอจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ไปใช้ไกลตัวใหญ่หรอ
<laughs> บุยนักเลง
นักเลง พูดเองเอ่ยเองนักเลงพอค่ะ
หนาว เออ
แต่งตะเรงเต็งเต็งแต่งตะเรงเต็งเต็ง
พักกัน
การลูกแล้ว
เตะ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  มือแรกแบบแตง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  ไปถ่ายรูปให้ครูปุ๊กหน่อยไป โน่น พักกันทำอะไรจ๊ะ เฮ็ดอีหยัง
เดี๋ยวก็ถ่ายถ่ายอันนี้ถ่ายอยู่บ่นี่ ฮะ
เออเออเฮาเฮาบ่เอิ้นซื้อมัน
พี่พรถ่ายเห็นหยัง แต่ง
อ้าโทแก้หนาวบอกแก้หนาว
แก้หนาวแก้หนาว
แก้หนาวป้าโท เอาพักกันแก้หนาวซะนะ แก้หนาวแรงๆ
โอ้ยมันเทยากยังมีหลายเรื่อง
โอ้ละมาเรื่องออกอากาศแล้วเดี๋ยวเบา กัน มีแก้หนาวด้วยแก้หนาวด้วยคุณนะ
เอาอันให้พี่พรถ่ายรูปให้แน่แล้ว
อะไร
ถ่ายรูปนี่แล้วส่งให้หมู่แล้วนะ
ต้องตัดวิดีโออีกมากินข้าวนอกบ้านกันก็จะกลับกันแล้วเนี่ยสี่สาวเนี่ย
อันแล้วนะแล้ว
อ่านั่นมีคนเต้นแก้หนาวด้วยน้องเจ <laughs> หันหน้ามาเลย หันหน้ามาหน่อย
พี่
เจ๊จริง
จะยอหรือว่าจะยังไงหนาวอะ
แต่ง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 เด้อมื้อนี้พี่พร
แตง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  อ่ะแตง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 แล้ว
เบาๆแต่ก็ได้ทุกส่วนแต่ว่าให้นะ
เออนี่นี่ทานนี่
แต่เขากินในนั้นด้วยกี่คน
กลับกันนะ
บอสซินี่ไอ้กินนั่นคลีนเอ่อคลีนคลีนน่ะนะเข้าขันห้องออกกำลังกายเขาค่อย
ส่งพี่ด้วยล่ะ เข่าน้ำมูก่อนเข่ากล่องน้ำมูก่อน
ที่ได้ทายบ่ได้เขา
ดูความงามก่อนนะคะดูความงาม
ขาเอาแหวงสี่คนเจ็บเขาลำหนักหลายเขาบ่ให้ไปออกท่าไอ้นี่คือโตคือเฮานี่เจ็บขาบ่ต้องไปให้กระโดดบ่ต้องให้อันนี้หลาย
ท่าไหน
ก็นั่นละ
มันต้องเอาแค่แตะหนึ่ง สอง
สองสาม
สาม
สี่ ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
โอ้ยแต่ท่านั่นดีแท้
แปด
เก้า
ท่าติ๊กต็อกดีแท้ดีไหม
สิบ
เอ็ด
สิบเอ็ด
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดมึงเฮ็ดสาเนาะเฮ็ดสาไปว่าเป็น
ไว้เฮ็ดไว้มันก็มันสิได้หลายขาเมื่อย
โอ้ห้างของเมื่อยก็แล้วเนาะ
จ้ะ
ไม่นี่มันดีจริง